ใช่ไหมรักนะลุงตู่ ใช่ไหมเธอถือป้ายไว้แก เธอถือป้ายให้ฉันอยู่ วันนี้เรา บัตรสวัสดิการนี่ก็กราบเรียนว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมต้องการให้คนมารักผมเพราะไอ้บัตรสวัสดิการนี่นะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องดูแลคนที่รายได้น้อยให้ความสามารถจะดำรงชีพอยู่ได้เดือนนึงไม่กี่ตังค์หรอกอย่างน้อยเขาทำเงินตรงนี้ไปซื้อข้าวซื้ออาหารการกินอย่างน้อยเขาก็มีข้าวกินละมีอาหารกินเดือนนึงนะแล้วเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆวันนี้เรื่องสาธารณสุขก็ดูแลไปเยอะแยะแล้วเพิ่มเติมเรื่องบัตรทองอะไรรักษาทุกที่อะไรเขาเนี่ยนะวันนี้มีมาตรการเพิ่มอีกแล้วใช่ไหม ค่าตอบแทนอสมใช่ไหมก็เดี๋ยวขอทักพักก่อนนะ นะคือคนมันล้านคนนะนะหัวเราะแห่ๆเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยกว่าจะเพิ่มได้คิดก็ต้องคิดนะนะว่ามันใช้เงินเท่าไหร่รายปีนะเธอต้องถ้าบอกขึ้นสี่ร้อยสี่ร้อยล้านคนน่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆจะดูให้นะเมื่อเมื่อเศรษฐกิจมันดีขึ้นอะไรดีขึ้นก็ค่อยดูทุกคนก็อยากได้เงินขึ้นทั้งนั้นแหละ ราชการอย่าลืมไม่ได้ขึ้นเลยนะเนี่ยใช่ไหมก็เอาประชาชนมาก่อนก็ต้องเสียสละก็แค่นั้น นะเรื่องการ ต่อ ดีใจหมดนะ ชั่วคราวการตรวจลงตากรณีพิเศษสมาร์ทวีซ่าโครงการคนละครึ่งไหนใครใช้โครงการคนละครึ่งมายกมือเลย เฮ้ยใช้น้อยนี่ ถ้าหมุยไม่อยากได้มั้งเนี่ยนะ เอาช่วยกันใช้ดิมันก็จะมีรูมเหลืออยู่เนาะแล้วเดี๋ยวคนมามันจะได้คนละครึ่งถ้ามันดีก็ทำต่อให้นะ อาจจะหาอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกเลยนะ มีการขึ้นทะเบียนมีต่างรวมทั้งหมดก็สองแสนกว่าล้านละนะร้าน นะ หาเปล่แผงลอยก็ขึ้นอีกจะต้มตำต่างๆก็ไปทำ คิว อาร์ code มาโอนเงินให้ตรงไงมีที่ไหนก็ทำให้แต่ก่อนไม่มีแบบเนี้ยนะก็ต้องพยายามจ่ายเงินตรงไปถูกผู้ใช้นะจ๊ะ การท่องเที่ยววันนี้เที่ยวด้วยกันมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ห้าจุดสองเจ็ด ล้านคน เห็นไหม ใช้ไปแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนแปดร้อยแปด คืน มูลค่าทั้งหมดเก้าร้อยกว่าล้าน ตั๋วเครื่องบินผู้ใช้สิทธิ์แล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะค่าใช้จ่ายตอนนี้ประมาณ ห้าพันเก้าสิบหก ล้านนะซึ่งคุ้มคุ้มค่า เดี๋ยวก็จะดูอีกนะว่าจะทำยังไงเพื่อจะทำให้สายการบินเขามีรายได้ทำให้โรงแรมมีรายได้อย่างน้อย มันก็สามารถเลี้ยงลูกจ้างพนักงานได้ไงเดี๋ยวเราจะดูหารูปโดยละเอียดไปเดี๋ยวให้เลขาสปชไปคิดอยู่ผมให้แนวทางไปแล้วว่าทำไงคนที่ไม่เคยมาเที่ยวทะเลไม่เคยมาภูเก็ตเนี่ยสักครั้งในชีวิตจะมาได้ไหม เราจะต้อนรับเขาไหม คนไทยด้วยกันต้อนรับไหมจ๊ะ เออเออให้ไปนอนบ้านใครอ่ะ เดี๋ยวหาที่พักที่อะไรให้เดินทางกันมาอะไรมาให้มันไปให้เขาถูกหน่อยอ่ะหาวิธีการเพื่ออย่างน้อยเขาก็มาใช้เงินใช้ทองได้เจอหน้ากันคนอีสานคนอะไรก็มาเจอหน้ากันคนใต้น่ารักก็ตายใช่ไหมทุกอย่างมันก็จะได้เป็นเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นประเทศไทยอ่ะพูดง่าย ประเทศของไอ้เกาะสมุยเราเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทยใช่ไหมธรรมชาติสวยงามทะเลน้ำตกอัตลักษณ์ภูมิปัญญาทั้งหมดเนี่ยคือประเทศไทยทั้งนั้นนะแนวทางผมพูดไปแล้วนะ ในเรื่องของเมื่อกี้ก็ไปดูที่โรงแรมเชอราตันสมุยนะว่าเขาเตรียมการรับเป็นยังไงไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัวเพราะมาตรการผมดูแล้วมันเข้มข้นทุกอันนั่นแหละนะข้อสำคัญท่านต้องรักษาดูแลความปลอดภัยของคนที่มาเที่ยวในประเทศของเราด้วยนะทุกเรื่องทางยานพาหนะทั้งอะไรต่างความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินอย่าให้มันเกิดขึ้นนะแล้วกันนั่นแหละเราจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีอีกครั้งหนึ่งที่มีคนมาเที่ยวสี่สิบล้านคนวันนี้มาล้านหนึ่ง มันจะรอดไว้นั่นนะ เพราะอะไรล่ะเพราะนายกอยู่หรือว่าไง ไม่รู้กันเนาะ อืม เพราะฉะนั้น มันต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันนะนะผมคิดว่าหลายอย่างก็ วันนี้โลกมันเจริญด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลใช่ไหมอย่าไป ผมไม่ได้ห้ามอ่านไม่ได้ห้ามฟังแต่จะเชื่อทุกอย่างเป็นเรื่องของท่าน มันเชื่อควรจะเชื่อทุกอย่างไหมที่เขียนเขียนกันมาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ข้อเท็จจริง นะเพราะฉะนั้นความแตกต่างถ้าลองดูดิถ้าลองเปลี่ยนไปดูไอ้ไอ้ที่เขาชี้แจงมาสั้นๆสั้นๆสั้นๆส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร ขัดแย้งกันซะเยอะนะเราไปอ่านยาวๆตัวยิบเลยนั่น นั่นคือสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นในประเทศของเราถ้าไม่ค่อยอ่านนะผมดูแล้ว มันอ่านยากตัวมันเล็กใช่ไหม เออแต่นั่นแหละคือสาระนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาในประเทศไทย นะบางทีผมก็น้อยใจเหมือนกันนะเขาเขาโพสต์มา ไม่อ่านอ่ะมีคนแชร์สามคน มีคนโพสต์เข้าไปสองคนทั้งทั้งในนั้นน่ะคือสาระที่เกี่ยวกับตัวเองทั้งนั้นเลยลองดูสิครับลองอ่านดูสิครับนะเขาบอกว่าคนไทยปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่เขาเรียกอะไรสมาธิไม่เกินสองนาที เพราะสองนาทีมันก็ได้แต่อย่างเงี้ย สองบรรทัดสามบรรทัดแล้วก็ตีไปตีมาอยู่เงี้ยเข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปห้ามไม่ได้หรอกนะเป็นเรื่องของ สังคม ยุคใหม่